การเดินของจักรให้ห่าง เย็บเนาก่อนนะคะเย็บเนาก่อนนี่ค่ะรูดอย่าอย่ารูดออกมาเยอะนะคะเวลาก็ติดซิปก็จะไม่รูดทีเดียวอย่างนี้นะคะก็จะรูดทีละละหน่อยละหน่อยเออมันมันเขาเรียกอะไรนะถนัดไม่เหมือนกันนะคะ วางเลยค่ะวางตรงกลางหลังหรือว่าตรงกระโปรงของเรานี่แหละนะคะ ตรงที่ พลาสติกนะตรงล็อกนะให้ต่ำจากเส้นคอหรือว่าเส้นเอวกระโปรงลงมานิดนึงนะ เย็บเนาก่อน วางให้ได้ระดับเลยนะคะวางตรงกลาง ชุดแสกนะ รูดช่วงสั้นๆเนี่ยเป็นเลื่อมเป็นอ่าเป็นแป้นๆเนี่ย จะต้องใช้ตีนผีขาเดียวติดนะมันถึงจะรูดได้ง่าย อันนี้เราเย็บเนาก่อนขั้นตอนแรกนะคะปกติเวลาติดซิปก็ไม่ค่อยเนาด้วยมือนะก็จะเย็บเนาเอา ช่างบางท่านก็เขาก็จะไม่เนาเขาก็ใช้เย็บแบบว่าครั้งเดียวเลยตรงนั้นนะก็ไม่ถนัดนะทำทีไรก้อยก็เลาะทุกทีเราไม่อยากเลาะนะคะเวลาติดซิปเราอยากก้นซิปให้เหลือประมาณหนึ่งนิ้วนะคะอันนี้ก็คือจุดที่เรา mark เอาไว้ติดซิปนะคะนี่คือจุดที่เรา mark เอาไว้ติด